พามาดูภายในหลังจากการตรวจซ่อมตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Power Amp Vintage อายุ ห้าสิบหก ปีนะครับ Pioneer เอส เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับตัวนี้ หนึ่งเก้าหกเก้า นะดูโลโก้เขายังเป็นโลโก้เก่าเลยนะเห็นไหมฮะตรงหนังสือเก่าเห็นไหมฮะสวยมากเลยนะครับคลาสสิกมากเป็นรุ่นหลังหลอดไม่นานเองนะครับเป็นระบบ โอ ที แอล แนวการตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับก็คือการ recap เหมือนเดิมนะครับตัวนี้มี R ไหมด้วยนะครับเปลี่ยน R ด้วยนะครับเปลี่ยน R ด้วยแล้วก็เปลี่ยน วี อาร์ ปรับกระแสใหม่นะครับนะตัวนี้ใช้ทรานซิสเตอร์จานบินสี่ตัวนะครับนี่คืออะไรที่เปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับนะฮะลูกค้าส่งมาตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับเราก็จัดให้นะครับกำลังขับของเขาจะอยู่ข้างละ ยี่สิบเจ็ด วัตต์บวก ยี่สิบเจ็ด วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับตัวเล็กนะครับแต่ว่าสมัยนู้นก็ถือว่าวัตต์เยอะเลยนะครับตอนนู้นออกมาใหม่ๆนะครับห้าสิบหกปีที่แล้ว สองหมื่นห้าพัน เยนนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่นะครับภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยๆและคลาสสิกมากๆเลยนะครับระบบ โอ ที แอล นี่ก็เสียงดีนะครับด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะ C เขายังใช้ได้ดีอยู่เลยนะยังแห้งๆอยู่เลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไดโอด bridge นะครับหม้อแปลงจ่ายไฟนะครับสวยมากๆเลยนะครับคลาสสิกมากๆเลยเลยเอามาให้ดูนะครับไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับเป็น Power Amp Vintage ขนาดเล็กเลยนะฮะจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเครื่องเล็กๆนิดเดียว